อาร์ต พศุตม์เป็นพ่อค้าหมูทอดริมทางไปแล้วเลยค่ะ วอนอย่าดูถูกนะคะ แม้ได้ 100 ต่อวัน หนุ่มอาร์ตว่างงานไม่ท้อค่ะผันตัวทอดหมูริมทาง ต้องบอกว่ายุคโควิดแบบนี้ทำอะไรได้ก็ต้องทำเลยค่ะ ปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ดารา นักร้องหลายคนรายได้หดหาย ต้องหันมาทำอาชีพเสริมกันเพียบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคนั้นก็คือ หนุ่มอาร์ตค่ะ ในยามวิกฤตแบบนี้หลายคนก็พยายามหาเงินด้วยวิธีต่างๆ ทำอะไรได้ก็ทำ แม้กำไรจะน้อยนิดแต่ถ้ารู้จักใช้รู้จักเก็บ มันก็จะมีเงินก้อนโต อย่างเช่นหนุ่มอาร์ต พศุตม์ค่ะ ตอนนี้ว่างจากงานละครงานในวงการหันมาขายหมูทอด โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพ พร้อมกับคลิปตั้งแต่การหั่นหมู ยืนทอดหมูอยู่หน้าเตาไปจนถึงตักขายให้ลูกค้า พร้อมเขียนแคปชั่นว่าทำเองขายเองข้าวเหนียวหมูทอดรสเด็ดหน้าโรงพยาบาลเอกชัย ปักหมุดไว้ใน location แล้วขายวันแรกออนไลน์ก็ส่งหมูทอดเปล่าๆ300 กรัม 200 บาท แถมน้ำพริกปลาร้าบองให้ไปชิมด้วย นอกจากนี้หนุ่มอาร์ตเองยังได้โพสต์เตือนสติถึงค่าของเงินอีกว่า ถ้าคุณดูถูกเงิน 100 บาทต่อวัน คุณจะไม่เห็นเงิน 3,000 บาทต่อเดือน ถ้าคุณดูถูกเงิน 1,000 บาท คุณจะไม่ได้เงิน 30,000 บาทต่อเดือน แหมเรียกได้ว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ